สิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราเผื่อพระนิเวศของพระเจ้าทุกหนทุกแห่งพระองค์เจ้าข้าในประเทศไทยนี้ขอให้อาณาเขตอาณาจักรของพระองค์จะขยายเขตหลักของพระองค์เขตแดนของพระองค์ให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนี้จะรู้จักกับพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ขอให้งานของพระองค์ให้เกิดผลพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าในพระราชกิจของพระเจ้าในงานของพระองค์นี้พระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อคริสตจักรทุกคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าเป็นพระนิเวศของพระองค์แม้ที่อยู่ที่นี่ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ก็ขอพระเจ้าทรงเจิมและอวยพรพระบิดาเจ้าข้าให้มีผู้คนมากมายเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์อย่าให้ผู้คนที่เข้ามานั้นพระองค์เจ้าข้าแม้ผู้ที่เข้ามาแล้วพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่หลงเจิดออกจากทางของพระองค์หรือเขาหลงหายออกจากทางของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าให้เขาได้นับพระพรของพระองค์ในแต่ละวันในแต่ละชิ้นพระองค์เจ้าข้าพระพรเล็กๆพระพรใหญ่ๆที่พระองค์ทรงให้กับเขานั้นพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เขาที่จะหลงลืมพระพรของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าหรือผู้ที่ได้รับพระพรแล้วที่เขาจะไม่มีคำว่าพอแล้วจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้เขาที่จะเข้ามาพระองค์เจ้าข้าแสวงหาพระเจ้าและเอาพระพรของพระองค์ตลอดไปพระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นพระพรในโลกนี้พระองค์เจ้าข้าหรือบำเหน็จพระองค์เจ้าข้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เมื่อเบื้องหลังพระองค์เจ้าข้าที่เราได้จากโลกนี้ไปนั้นเพื่อเราจะได้ไปอยู่ภพของพระองค์นั้นที่เราจะได้บำเหน็จที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าของานของพระเจ้าทรงเกิดผลพระองค์เจ้าข้าในพระราชกิจของพระองค์ทุกคริสตจักรทั่วประเทศไทยพระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาแม้ว่าที่ยังไม่ได้ตั้งขึ้นพระองค์เจ้าข้าแต่ยังมีอีกหลายๆกลุ่มพระองค์เจ้าข้าที่เขากำลังพระองค์เจ้าข้าคิดแผนการของพระเจ้าเพื่อขยายขยายเขตอาณาจักรของพระองค์ออกไปสู่ชุมชนพระองค์เจ้าข้าในทั่วพื้นแผ่นดินไทยนี้พระองค์เจ้าข้าขอให้งานของพระเจ้าที่จะเกิดผลได้เถิดพระองค์เจ้าข้าให้มีคริสตจักรอีกหลายๆคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าออกจากแม่เป็นคริสตจักรลูกพระองค์เจ้าข้าที่จะไปก่อตั้งพระองค์เจ้าข้าในชุมชนพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอให้งานของพระเจ้าที่จะเกิดผลพระองค์เจ้าข้าคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าที่จะเกิดผลพระองค์เจ้าข้าให้มีทุกอำเภอทุกตำบลพระองค์เจ้าข้าที่จะมีคริสตจักรมีอาณาเขตของพระเจ้ามีพระองค์เจ้าข้าการอวยพรและการเจิมและการเติมเต็มพระองค์เจ้าข้าขอให้ไฟพระวิญญาณของพระเจ้าจะลงมาเหนือ ที่ตรงนั้นพระองค์เจ้าข้าจากนั้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาได้ไปก่อตั้งไว้ทั่วประเทศไทยพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เกิดผลด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงปกคลุมอยู่เหนือประเทศไทยพระบิดาเจ้าข้าประชากรไทยพระองค์เจ้าข้าปลดปล่อยเขาออกมาพระองค์เจ้าข้าเพื่อช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าและผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็อย่าให้เขาหลงออกจากทางของพระองค์และผู้ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าขอให้เขาได้รู้จักกับพระองค์พระองค์เจ้าข้าผ่านชีวิตผ่านคริสเตียนพระองค์เจ้าข้าผ่านผู้นำพระองค์เจ้าข้า ที่ผู้ที่เชื่อแล้วพระองค์เจ้าข้าที่เดินติดตามกับพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีพระพรที่มาจากพระเจ้าและเขาจะได้อวดพระพรของเขาพระองค์เจ้าข้าเพื่อทุกคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้านั้นที่เขาจะหันกลับมาหาพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรอยู่เหนือประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าทุกแห่งทุกหนพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรประชากรไทยพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้หลุดพ้นพระองค์เจ้าข้าจากปัญหาจากภาระจากหนี้สินพระองค์เจ้าข้าจากการเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าจากบ่วงแล้วบ่วงมาจากกับดักพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเขาได้ที่ได้เข้าสู่แผ่นดินของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเข้าสู่คริสตจักรที่พระองค์ทรงตั้งไว้นั้นพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์เจ้าข้าและปลดปล่อยเขาพระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคริสตจักรทุกคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ไว้ในอ้อมกอดของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและให้ราชกิจของพระองค์นั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะสำเร็จด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าในแผ่นดินไทยฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ลูกขอฝากมอบอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนและอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราอธิษฐานเผื่อร่างกายของเราขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและปลดปล่อย ในชีวิตของเราและหน้าที่การงานของเราก็ฝากไว้กับพระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือเราให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าในทุกเรื่องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาข้าพระองค์เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์เข้ามาด้วยความถ่อมใจพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพระองค์เข้ามาข้าพระองค์ก็คาดหวังว่าจะได้พบพระองค์และข้าพระองค์ได้แสวงหาพระองค์ในทุกวันคืนที่ข้าพระองค์ติดตามพระองค์ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ในแต่ละวันข้าพระองค์ไม่เคยกระวนกระวายว่าจะเอากินเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มหรืออะไรนุ่งห่มแต่ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระองค์เสมอพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาและเห็นการจัดสรรจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าที่พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราทุกๆคนในหน้าที่การงานและตามถนัดที่เรามีพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เข้ามาขอการปลดปล่อยที่มาจากเบื้องบนพระบิดาเจ้าข้าปลดปล่อยออกจากปัญหาจากภาระจากหนี้สินพระองค์เจ้าข้าจากการเจ็บไข้ได้ป่วยจากโลกมืดพระองค์เจ้าข้าจากสิ่งที่มองไม่เห็นขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราโดยฤทธิ์เดชและอำนาจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฤทธานุภาพก็เป็นของพระองค์ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือชีวิตของเราผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เสมอมาพระบิดาเจ้าข้าในทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้าในภารกิจพระองค์เจ้าข้าหน้าที่การงานพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์มีก็มอบให้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอการปลดปล่อยนั้นที่มาจากพระเจ้าและให้ชีวิตของข้าพระองค์ได้ติดตามพระองค์ทุกวันคืนนี้ ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่อย่าได้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไม่ตกกับดักของมารพระบิดาเจ้าข้าหรือบาปนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะตกอยู่แก่บ่าของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้ข้าพระองค์ที่จะได้รับความรอดการไถ่ที่มาจากพระองค์ไถ่มาจากเบื้องบนพระองค์เจ้าข้าขอทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้าที่เป็นความบาปของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงชำระขอพระองค์ทรง เอาไปตรึงไว้ที่กางเขนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและอภัยบาปในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทรงได้กระทำนั้นพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทรงยอมจำนนต่อพระเจ้าและบาปสิ่งใดที่กระทำในการกระทำนั้นที่จะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนั้นก็ขอพระองค์ทรงชำระขอพระองค์ทรงปลดปล่อยและขอพระองค์ทรงอภัยด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้หัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ยอมจำนนต่อพระองค์นี้ที่จะบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่จดจำความบาปผิดของเราแต่พระองค์ทรงรักเราเพราะความรักก็อดทนนานข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าบางครั้งก็ทำผิดบาปโดยที่ไม่รู้ตัวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ความรักของพระเจ้านั้นอดทนในชีวิตของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่จะกลับใจใหม่พระบิดาเจ้าข้าให้เสียงนั้นเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าให้เราที่จะกลั่นกรองพระองค์เจ้าข้าให้ฤทธิเดชฤทธานุภาพของพระองค์นั้นที่จะเข้าถึงจิตใจภายในของข้าพระองค์ทั้งหลายถ้าสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระองค์นั้นขอพระองค์ทรงหยิบยกและขับเคลื่อนออกไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะอยู่ในพระหัตถ์และอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไม่ขาดพระพรที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้คำอธิษฐานที่ฝากพี่น้องและทุกคนที่อยู่ที่นี่ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในอ้อมกอดของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราในทั่วประเทศไทย ทุกๆคนและทุกท่านผู้ที่ติดตามพระเจ้าและผู้ที่จะนำในชีวิตของเราที่จะไปในเป้าหมายในทางของพระองค์ที่เราทั้งหลายที่จะเป็นผู้ที่ติดตามและผู้ที่เชื่อและวางใจและสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าเช้านี้พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายที่เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์มาเพื่อการวิงวอนมาเพื่อความถ่อมใจและการขอร้องและร้องทูลในทุกเรื่องที่มาจากพระเจ้า เพราะว่าเราไม่ได้พึ่งพาความสามารถหรือสติปัญญาหรือกำลังของเราแต่เราพึ่งพระเจ้าในทุกวันคืนที่เราติดตามพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบอ่าศิษยาภิบาลผู้นำคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรภูสิงห์พระองค์เจ้าข้าขุขันธ์กันทรกระแสงพระองค์เจ้าข้าและทั่วประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าทุกๆคริสตจักรพระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเขาเหล่านั้นพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์และผู้ติดตามพระเจ้าและผู้นำของเราพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายพระองค์เจ้าข้าลูกหลานพระองค์เจ้าข้าบุตรหลานของเขาพ่อแม่ญาติพี่น้องพระองค์เจ้าข้าที่อยู่ในครัวเรือนของเขาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานพระองค์เจ้าข้าขอให้เกิดผลมากมายเกิดผลอันดีพระองค์เจ้าข้ามีกำไรพระองค์เจ้าข้าล้นพ้นพระองค์เจ้าข้าที่จะรับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าทั้งสุขภาพร่างกายพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้นำทุกๆท่านพระองค์เจ้าข้าที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเมื่อเขาที่จะ นำพระองค์เจ้าข้าลูกแกะของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เป็นลูกแกะของพระเจ้านั้นที่จะไปสู่เป้าหมายพระองค์เจ้าข้าหรือทิศทางหรือ น้ำพระทัยของพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าและเป็นราชกิจของพระเจ้านั้นขอให้ ท่านที่จะมีกำลังที่มาจากพระเจ้ามีสติปัญญาที่มาจากพระองค์และมีความรักและความอดทนพระบิดาเจ้าข้าเพื่อรับใช้พระเจ้าเพื่อพระพรที่จะไม่ขาดพระองค์เจ้าข้าในครัวเรือนของเขาพระองค์เจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้พระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้รับมากมายพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบผู้นำพระองค์เจ้าข้าในประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าทุกคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมา อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูและอวยพรเรา ที่เราจะไม่ขัดสนสิ่งใดแต่เราจะมีเพียงพอและพอเพียงในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าในความรักความเมตตาความดูแลและความเอาใจใส่ที่มาจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายละเอียดพระองค์เจ้าข้าในครัวเรือนของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงอวยพรและเลี้ยงดูที่เราไม่ขัดสนสิ่งใดพระบิดาเจ้าข้าพระพรของพระองค์อยู่เหนือชีวิตและครอบครัวของเราเพราะสุดเอื้อมมือของเราพระเจ้าทรงทำอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราวางใจในพระองค์ในทุกๆเรื่องพระบิดาเจ้าข้าได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรามาตลอดพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราและขอให้เราที่จะเป็น ท่อพระพรให้พระพรของเราที่จะหลั่งไหลไปสู่ชุมชนที่เราอยู่ให้อีกหลายๆคนหลายๆชีวิตที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้านั้นเขาจะเห็นพระคุณและความรักผ่านครอบครัวของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งอย่างและทุกกรณีฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนการต่อมาอธิษฐานเพื่อการนมัสการพระเจ้าและการ ฟังพระเจ้าคำของพระเจ้าในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าให้ชีวิตของเราที่จะเริ่มจำเริญขึ้นพระองค์เจ้าข้าและเกิดผลมากมายพระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตของเราที่จะเป็นชีวิตเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ในในริมธารน้ำที่จะเกิดผลผลิดอกออกใบตามฤดูกาลพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ที่จะรับการเจิมและรับการอวยพรและการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะนมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้ายกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวพระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็น นักร้องมือกลองมือกีตาร์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขอพระเจ้าที่จะได้รับเกียรติผ่านคริสตจักรแห่งนี้พระบิดาเจ้าข้ายังมี สิ่งใดที่ยังขาดอยู่พระองค์เจ้าข้านักร้องนักมือกลองมือกีตาร์นั้นก็ขอพระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมพระองค์เจ้าข้าให้คริสตจักรแห่งนี้ที่จะบริบูรณ์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นพระวจนะคำที่เราจะ ฟังนั้นพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นพระวจนะคำที่มาจากพระเจ้าผ่านผู้นำของเราเพื่อชีวิตของเราจะได้เติบโตพระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตของเราที่จะ มีชีวิตและเดินติดตามพระองค์ไปตลอดวันคืนที่เราจะไม่หลงหายไปจากทางของพระองค์หรือล้มลงในบาปพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรที่เขาจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้ารับการอวยพรรับการเติมเต็มพวกเขาได้เชื่อและวางใจในพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและพี่น้องที่ยังเดินทางมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้มาถึงคริสตจักรอย่างปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าเมื่อเขาเข้ามาเขาจะรับพระพรเมื่อเขาออกไปเขาจะแบกพระพรกลับบ้านพระบิดาเจ้าข้าอย่างชื่นชมยินดีพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ณวันเวลานี้พระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา